ไอ้แฮมเอาล่ะสวัสดีทุกท่านผมอยู่ผมเอเลสเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้เปิดรายการกันอีกนานเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวขอผมปิดไมค์ในดิสไม่ต้องแปลกใจนะครับผมเดี๋ยวมันเปิดรายการแล้ววะนะวันนี้นะผมมีเซตเข้าใหม่แล้วนะฮะโอ้เข้าไปนี่กูไม่กล้ากดเลย นะผมเป็นเซตที่หลายๆท่านรอคอยนะซึ่งผมก็รอคอยนะผมแต่ผมจะยังไม่พูดอะไรมากว่าอยากได้อะไรนะผมเพราะว่าผมกำลังใช้สูตรสูตรหนึ่งอยู่นะครับผมนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า <laughs> นะเดี๋ยวสุ่มเสร็จค่อยว่ากันนะฮะ คือผมอยากจะบอกว่าไอ้นี่ ตัวชุดน้ำแข็งนะครับผมก็คือมันสีเนี่ยมันมาไม่ครบนะฮะผมไม่รู้ว่าตัวสีทองเนี่ยมันได้เข้าเซิร์ฟไหนหรือเปล่านะแต่สีแดงก็เคยเห็นผ่านแบบ Toy Hero มั้งแต่ผมไม่เล่น Toy Hero นะแต่ขาดแค่สีทองไม่รู้ว่าเคยเข้าเซิร์ฟไหนหรือเปล่านะเดี๋ยวหาผมโม้นะผมเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดูนะฮะเป็นไฟล์จาก Toy Hero เลยนะผมไป นะในวันนี้นะผมก็อยู่ในกันประมาณ2แพ็คนี้ นะผมซึ่งผมอยากได้ปีกมากที่สุดแล้วก็ประดับอันนี้นะผมแต่ผมขอ สีฟ้านี้ผมจะ สุ่มของซินดี้ส่วนสีฟ้านี้จะสุ่มในโซฟิเทียนะผมเพื่อจะเอาปีกไป เล่นนะฮะ <laughs> เปิดไมค์แป๊บรู้สึกแบบ มัน700แล้วว่ารอบหนึ่ง
ก็สุ่มได้4รอบก็ 20ลูกพอดีอะพี่
ฟึบ ขอปีกขอปีกขอปีกให้กูหน่อยขอปีกให้กูหน่อยขอปีกให้กูหน่อย
พี่เล่นเซิร์ฟไหนอ่ะพี่เล่นเซิร์ฟไหน
ขอปีกให้กูหน่อยไม่รู้เหมือนกันกูลืมมาเนี่ยกูเข้าโอ้ยคุย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูขอแบบเซตหนึ่งทองมันไม่ได้หรอวะ ชิบหาย
อ๋อพี่ไปอยู่เซิร์ฟนี้เหรอ
ใช่
ไว้กา
ฮะ กูว่าอีกเซตหนึ่งไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยเกินไป
พี่อยู่เซิร์ฟไหนเนี่ย
เฮ้ยไม่ทองให้กูเลยอ่ะ เฮ้ยมาแล้ว ปากกูแม่งไอ้เหี้ยปีกก็ปีกจริงๆว่ะปากกูแม่ง คุย
แล้วพี่อยากได้อะไรอ่ะ
กูยังไม่อยากพูดไงกลายเป็นว่ารอบนี้แม่งปากกูพาซวยแทนนะไอ้เหี้ย
อุ้ย
เฮ้ยได้แล้วโอเค
ทอง อยากได้โบ
นี่แหละที่ต้องการปากไม่พาซวยแล้ว
อยากได้โบ
เหลือเท่าไหร่วะโอ้นิดเดียวไปกูไปเสียวโอเค นะฮะจากเมื่อกี้ที่ผมแอบไปอัดมานะผมอยากได้ทรงผมนะฮะแต่แม่งไอ้เหี้ย บอกอยากได้ปีกแบบว่าเฮ้ยเผื่อเกมมันจะแบบว่าเราจะกวนตีนเกมได้นะแม่งส่งปีกแม่กูก่อนเลยอีหน้าหี ซึ่งไอ้ปีกเมื่อกี้อะผมอยากได้ของอวกาศมากกว่าไม่อยากได้ของอีตัวนี้หรอกแต่ไม่ได้ปีกก็ไม่ตีเรียส กูเกือบเกลือแล้วไอ้เหี้ยเลยอ่ะกดนี้เล่นๆหน่อย อ่ะ แกแม่งโอเคหมด โธ่จริงๆก็จริงๆอะผมมาชอบสองสีอะทั้งสีฟ้ากับสีเนี่ยไอ้เหี้ยเสียดายแต่แบบเอานี่ดีกว่า
เอ๊ะ
ตัวเองเอาอะไร
นี่ใช่ไหม
ถ้าเห็นตะก่อนเห็นบ่อยกูอยากดูดิไอ้แค่เลดหุ่นแม่งเป็นไงวะแพงแบบ
โอ้โห
อันเก่ามัน468มันพวกเซ็ตกีตาร์อะไรเงี้ยตัวหนึ่งอะ ลูกละ468 ไอ้นี่แบบ
สุ่มได้สองรอบอ่ะสุ่มได้แค่สองรอบอ่ะ
กูบ้วน ไหน
ไม่น่าออกหรอกมั้งนี่ดูทรง
กูอยากดูเลดอะว่า
รักเสือจริงด้วยครับ
<laughs> คิดถูกที่กูไม่เอา <laughs> คิดถูกที่กูไม่เอา
มันแพงมากเลยนะชุดเทียเนี่ย
<laughs> คิดถูกที่กูไม่เอา ใน10ลูกกับควรจะออกเอาจริงๆนะไม่ก็5ลูกอะไรเงี้ย
เออไม่ออกเลยครับ
โคตรกินอ่ะไอ้เหี้ยกินจัดจัดเนี่ย
น่ากลัวมาก มันออกให้กูได้ละมั้งเนี่ย
ถึง10มันเกิน10แล้วควรจะออกได้แล้ว
ไม่ออกให้โอ้ยออกแล้ว
มาแล้วทีเหอะเหี้ย
เออ10ลูกออกเลยโอเค
มาแล้วทีเหอะ โอ้ เฮ้ย
โอ้ ปีก
<laughs> ปีกมาแล้วกูว่า
ทุกคนต้องได้ปีกครับทุกคนต้องได้ปีกนะ
จริงๆอ่ะส่วนหัวน่าเอามากเพราะมันดูไม่เกะกะขนาดนั้นอ่ะแต่มันก็ออกไปทางกวางเรนเดียร์นิดนึง เฮ้ย
10ลูกทองลูกเดียวเย้สุดยอด
จริงๆมันควรจะ2อ่ะเอ้ยนี่อ่ะ
รองเท้าโอเค ฉันอยากได้ผมมาขอทรงผมได้ไหม
ทรงผมมันคือผมที่ดีมาก
เฮ้ยเย็ดแม่
มันไม่บังจนเกินไป
ขอทรงผมได้ไหมครับ
ไอ้สีฟ้าอ่อนนะผมมันเอาไปแต่งกับอะไรก็ได้แต่แบบโอ้สองจิตสองใจเก็บไว้ก่อนโคติเทีย
ก็สีแดงไงพี่
เฮ้ย นี่ไง
โอเค
สวยแล้ว ชุดเถอะ
โอ้ไม่เป็นไรโอเคสองสีโอเคโอเค
<laughs> เดีย2 อันเดีย 2อันเลย จะบอกว่าตู้นี้เสื้อออกยากงั้นเหรอ แต่ไม่เป็นไรไม่ได้หวังเสื้อขนาดนั้น เค
โอ้โหถ้ามึงจะขนาดนี้นะโอ้โห
ยได้ใส่มาเล่นอยู่สักพักใหญ่
อันนี้
ถ้าได้ปืนอ่ะเดี๋ยวลองยิงให้ดูด้วยถ้าได้ไรเฟิลน่ะอยากรู้
ไม่เปลี่ยน
ว่าไรเฟิลจะไรแค่ไหนแต่ว่ายังไงก็
ไม่เปลี่ยน
เอาออกอะเสียงนั้นเสียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็ไงก็เอาออกว่ะ
เอาเสียงออกทำไมอ่ะทำไม
ตั้งแต่อีปืนนั้นแล้วอ่ะกูเห็นแล้วกูเป็นสู กูฉุนเลย เดี๋ยวอันนี้จะเอาอะไรเอาเสื้อ
เอาให้ครบเลยแล้วกันไหนๆละ
เมื่อกี้ตอนเปิดเซิร์ฟมามีคนชื่ออะไรไม่รู้ชื่ออัลฟาแบบไม่รู้แม่งแบบแม่งสุ่ม ให้ครบเซตชิบหายทั้งสีแดงทั้งสีฟ้าไอ้เหี้ย เอ้ยกูลืม กูสุ่มเสร็จไปละ
ปีกซ้ำไม่
กูว่าเสื้อออกยากจริงว่ะ
ถุงมือ
กูกลัวว่า summer มาเสื้อแม่งจะออกยากกูกลัวมากอะ
เหลือสองในแค่นี้
โอ้ตำรวจออก
เสื้อกับถุงมือเอ้ยถุงมือออกไปยังอะถุงมือประดับอะไรเงี้ยประดับหัวออกแล้วนะ
มือไปแล้วถุงมือ
ขำๆ เนี่ยเสื้อแดงแม่งแดงแป๊ดแต่ไม่ต้องชมพูชมพูหน่อย
โอ้ถุงมือซ้ำไม่เป็นไร
เสื้อแดงแม่งแดงแป๊ดเลยมันน่าจะออกชมพูชมพูหน่อยนะใช่ไหม โอ้โหเสื้อหายากจริง
เจอเสื้อละ
<laughs> ได้หัวละ ไอ้เสื้อนี่ของหายาก เสื้อแม่งตัวหายากว่ะ ดีนะที่กูไม่ได้ชอบแบบชอบขั้นสุดอะไม่งั้นกูคงแบบ
ไอ้ล็อกเก็ตบีแม่งหลบโคตรยากเลยอ่ะ มันไวเกิน นี่มึง
เล่นล็อกเก็ตบีแล้วแบบกุดหงิดเดฟีฟออ๋อ
ทุกคน ต้องลองดีมาก
ออกแล้ว
ล็อกเก็ตบีแล้วก็ใช้กับลูกซองแม่งโคตรจังไรอ่ะ บังคับโดนเลยเมื่อกี้ถ้าไม่เหยียบ
ใช่มันยิงง่าย
โอ้ได้อีกโอเค แล้วไงอ่ะไม่ได้แคร์
เออ
ไม่ต้องแคร์ด้วย
ไรเฟิลกับอาวุธตีอะไรก็ได้ แต่อาวุธตีมันก็ดีแหละ
เธอจะเป็นคนพูดไม่ใช่หรอว่ามีของทุกอย่าง
ใครพูดใครมันพูดถามซิ
ไอ้เคียไม่ออกเลย
พูดครับ
โอ้โห อาวุธออกง่ายไม่มีอยู่จริงในตู้นี้ไอ้เหี้ย
ว่าดอกไม้ไม่มีอยู่จริงครับ
เอ้ยเดี๋ยวตู้นี้อาจจะออก2อันก็ได้ กูว่า2อันเนี่ยเอ้ยได้สีนี่ด้วยดีว่ะ
ไม่มี
ดีห้ายังไม่พอ
แต่อยากรู้เรื่องไรเฟิลน่ะ แค่นั้นแหละอยากรู้เรื่องไรเฟิลอ่ะ คาใจเป็นปัญหาปมคาใจตั้งแต่อีปืนลูกอมแล้ว
ได้ชิ้นเดียวอุบาทมาก
โห มาตู้นี้ 2เหอะ
สุ่มทีละ 10ลูกมันจะสุ่มทีละ20ไม่แปลกหรอก
เฮ้ย
ไม่ออกว่ะพี่
ไอ้เหี้ยไม่นะไรเฟิลเอ้ย
แต่ว่าเรทแย่อยู่
นี่ไง
ได้ด้วย
โอ้นี่เห็นไหมนี่ไงอ้าวสีซ้ำด้วยไอ้เหี้ย
อ้าวได้อีกเออดิเออสองอันเออสองอันไปเลยเออ
สีซ้ำด้วย
ทำเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยสีซ้ำ
บาทเกิน
บอกว่าสามลูกสามลูกออกอยู่แล้วห้าลูกอะไรเฟิลชัวร์
เนี่ยสามลูกยังไม่ออกเลยครับ <chuckles> คิดเอา
ห้าไม่เหรอกดห้าไม่เหรอมากด
ลองสามลูกดีห้าลูกไรเฟิลนะ
ลองสามดิ มันก็เงินมันก็ลดเหมือนกันนะก็ลองไปเถอะเงินมันก็ลดเหมือนกันนะ
อ่าได้เดี๋ยวผมจะลอง
อืม
เงินมันก็ลด
นะ
สุดท้ายมันก็ลดเหมือนกันนะห้าลูกไรเฟิลนะ
เหมือนกัน
ได้เดี๋ยวลองให้ดูก็ได้ถ้าไม่เชื่อ
แต่เลทก็เหี้ยจริงอ่ะไม่ค่อยได้เลย
เดี๋ยวจริง
ไม่ได้เหี้ยเลย
พี่ยังไม่ได้เลย
ใช่
<laughs> ไม่ได้เหี้ยเลยอ่ะงงมากอ่ะ
ห้าลูกไรเฟิลนะห้าลูกออกก็ไรเฟิลนะ
ได้สาม
<laughs>
โอ้โหสุดยอดว่ะพี่เน็ต
ทองอยู่ไหนวะ
สุดยอดเลยว่ะพี่
มีดอันเดียวเอายากจังวะเฮ้ย มีดอันเดียวมัน
เฮ้ยห้า
อุ้ย
ยากจัง
ไรเฟิลนะห้าลูกไรเฟิลนะ
หายตัวเหรอ
ปวดหัวเลย เออคือ ฮะ
เออหือ
ไหนทอง
เออหือ
ไม่ออกเลยมีดอ่ะ
ไหน
ผมบอกแล้วสามลูกห้าลูกอะไรเฟิลแน่นอนหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์
เราพูดแบบเซนคูพูดแบบเซนคู
เติม เติม
เออจริงด้วยเออ
เติมอีกเติม
มัน
ไม่ออกจริง
น่
ไอ้
ด้วย
านเนี่ย
เหี้ย อยู่ไหน
มีเสียงจ้า
ฮะไอ้มาใกล้ๆดิมาใกล้ๆดิมาใกล้ๆดิ อีเหี้ย
เอาไป
เสียงจ้า
มันเอาออกหมดเลยเหรอทุกไรเฟิลน่ะโอ้โหจันไร มันเอาออกทุกปืนเลยเหรอ โอ้โห
ไปแล้วจ้า
อ่ะโอเคนะผมก็อย่างที่เห็นกันไปในวันนี้นะฮะบอกเลยว่าดวงใครดวงมันนะผมแต่ตู้เฮี้ยมาก ตู้เฮี้ยและแถมปืนไรเฟิลนะผมที่ผมบอกว่าคาใจตั้งแต่ ไอ้ปืนลูกอมอันเก่านะไอ้ lollipop กันนะฮะผมสุดท้ายก็ปืนน้ำแข็งนะผมถูกถอนออกไปด้วยนะฮะดังนั้นไรเฟิล <laughs> อาจจะไม่ได้หวังเสียง original ของมันแล้วนะฮะส่วน Gatling นะผมเนื่องจากมันมีสายดังนั้นเสียงผมว่าอาวุธสงครามนี้ก็ไม่น่ามีแล้วส่วนสิ่งที่หวังได้คืออาวุธตีนะเพราะอาวุธตีเลื่อยยังเอาเข้าได้ผมว่า มีดอื่นที่มันมีเสียงอย่างมีดเลเซอร์ลูซิเฟอร์มันก็ต้องเข้าได้วะนะโอเคนะผมก็นะ พอกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมช่วงนี้เกมนี้คนเล่นน้อยลงเยอะนะฮะดังนั้นก็เตรียมติดปีก <laughs> แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะผมก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะรู้สึกเกมนี้แบบกระแสมันไปแล้ว นะอยู่แค่เดือนแรกๆอ่ะผู้บริหารแกวไม่อยู่จริงๆเกมนี้ นะ นั่นแหละฮะผมส่วนก็เอ๊ะไอ้นั่นเปิดให้ดูยังวะน่าจะเปิดให้ดูแล้วมั้งไอ้เนี่ย ตอนนั้นเหมือนคุยกัน นะ ไอ้ตู้ถาวร เนี่ยพวกตู้เนี้ยเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆเลย1111แล้วก็ชุดคริสต์มาสทุยชุดกันหนาวโอเคนะสวัสดีครับผม